ปิงที่นี้เอง เองรู้งี่เง่า แหกปาก มามา เดี๋ยวไป
โน่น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 ไปทางโน้น
มามาไม่ต้องทำมา ขาย7:30 7 โมงเช้าถึง บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็กลับบ้านแล้วจ้าขายใบท่อมจ้า ซื้อทันก็ทันจ้าซื้อไม่ทันก็แล้วแต่ ขาย7:30 7 โมงเช้าถึง บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็กลับบ้านแล้วจ้าขายใบท่อมจ้า ซื้อทันก็ทันจ้าซื้อไม่ทันก็แล้วแต่ ขาย7:30 7 โมงเช้าถึง บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็กลับบ้านแล้วจ้าขายใบท่อมจ้า ซื้อทันก็ทันจ้าซื้อไม่ทันก็แล้วแต่
ได้ป้อมมาแต่ใส่ โอ้ ที่วัดมีป้อมด้วย
อยู่ที่วัดไหมล่ะ
อ่ะ
ยินดีไว้หลิงปิง ปิงที่นี้เอง เองรู้งี่เง่า แหกปากมีปัญญากินหรอกนี่ เอ้ยเศรษฐีเว้ยไม่สนเลยบ่
ไหน นั่นวิ่งไปเลยนะ
จ้า
ตกแรงไหมนี่เมื่อกี้อะ
เดินใส่นกเขาได้เลย
เอาบรรยากาศสักหน่อยค่ะ
ยินดีไว้หลิงปิง ปิงที่นี้เอง เองรู้งี่เง่า แหกปากไม่หมดนะ
ไม่ทองคำ
เอาไม่หมดนะถ้ากินได้หมดแล้วมึงโดน กินหมดเลยฟันหลุดหมดแล้ว
ไม่สนหลุดแล้วนะ
เออคุณยายรู้หมดนะ
ไม่ทองคำ
เอาหมดนะถ้ากินได้หมดแล้วมึงโดน กินหมดเลย ไม่ต้องทำเลยแหละ
อ๋อ
ปล่อยไว้ให้มันยาวไปก็ตัด
ค่ะ
ยินดีไว้หลิงปิง ปิงที่นี้เอง เองรู้งี่เง่า แหกปากไปท่อมจ้ะ
ไอหมามาซื้อเหรอ
3 โมงเลิกจ้า
ได้ป้อมมาแต่ใส่ โอ้ ที่วัดมีป้อมด้วย
อยู่ที่วัดไหมล่ะจ้า
ตกแรงไหมนี่เมื่อกี้อะ
มีปัญญากินหรอกนี่ เอ้ยเศรษฐีเว้ยไม่สนเลยบ่
ไหน เดี๋ยวเขาเอาให้กินใจเย็นใจเย็น
ไม่ใจเย็นก็แล้วแต่เลย
<laughs>
ต้องร้อง
ไปอยู่เคียงกับแม่
เดี๋ยวเขาจะไม่ทองคำเนาะ ได้กินอยู่แล้วละหน้านี่
หลังฝนตกฝนตกนิดเดียวเองเนาะเมื่อกี้หลังฝนตก
เยอะแยะ มากินให้มันหมดดิกินให้มันหมดดูสิ เอาจ้า
ตกแรงไหมนี่เมื่อกี้อะ อ๋อคุณยายอยู่นู่นนะ
คุณยายเศรษฐีไง
คุณยายเศรษฐี
คุณยายนวลจ้า
เดี๋ยวเขาเอาให้กินใจเย็นใจเย็น
ไม่ใจเย็นก็แล้วแต่เลย
<laughs>
มา เดี๋ยวไป
โน่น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 ไปทางโน้น
หนึ่ง มาไม่ต้องคำมา ได้กินอยู่แล้วละหน้านี่
หลังฝนตกฝนตกนิดเดียวเองเนาะเมื่อกี้หลังฝนตก
เยอะแยะ ไม่งั้นไปที่อื่นเหรอ
วัวลุงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
มากินให้มันหมดดิกินให้มันหมดดูสิ เอา ขาย7:30 7 โมงเช้าถึง บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็กลับบ้านแล้วจ้าขายใบท่อมจ้า ซื้อทันก็ทันจ้าซื้อไม่ทันก็แล้วแต่ ไม่งั้นไปที่อื่นเหรอ
วัวลุงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
กินดีไว้หลิงปิง หลิงปิงกินดีเอง เองรู้งี่เง่าเขา แหกปาก
นะนั่นวิ่งไปเลยนะ
ไปอยู่เคียงกับแม่
เดี๋ยวเขาจะไม่ทองคำเนาะ
<laughs>
ไม่หมดนะ
ไม่ทองคำ
เอาไม่หมดนะถ้ากินได้หมดแล้วมึงโดน โดน หมดเลย เจ้าของขายใบท่อมจ้า
หมามาซื้อเหรอไปท่อม
ของขาย ทำนั่นแหละ
อ๋อ
ปล่อยไว้ให้มันยาวไปก็ตัด ขาย7:30 7 โมงเช้าถึง บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็กลับบ้านแล้วจ้าขายใบท่อมจ้า ซื้อทันก็ทันจ้าซื้อไม่ทันก็แล้วแต่
อ๋อ
ปล่อยไว้ให้มันยาวไปก็ตัด ใบท่อมจ้า
ให้หมามาซื้อเหรอ
3 โมงเลิกจ้า
ไปอยู่เคียงกับแม่
เดี๋ยวเขาจะไม่ทองคำเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเขาเอาให้กินใจเย็นใจเย็น
ไม่ใจเย็นก็แล้วแต่เลย
<laughs>
เดินใส่นกเขาได้เลย
เอาบรรยากาศสักหน่อย ได้ป้อมมาแต่ใส่ โอ้ ที่วัดมีป้อมด้วย
อยู่ที่วัดไหมล่ะ มากินให้มันหมดกินให้มันหมดสิ คนฟันหลุดหมดแล้วจ้า แล้วเอาแบบสมมอมาอะไร
มีบ่ นายป้อม
เรียนไปที่อื่นเหรอ
วัวลุงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
มีปัญญากินหรอกนี่ เอ้ยเศรษฐีเว้ยไม่สนเลยบ่
ไหน
ขาย7:30 7 โมงเช้าถึง บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็กลับบ้านแล้วจ้าขายใบท่อมจ้า ซื้อทันก็ทันจ้าซื้อไม่ทันก็แล้วแต่คนฟันหลุดหมดแล้วจ้า แล้วเอาแบบสมมอมาอะไร
มีบ่ นายป้อม
เรียนนะครับ เดินใส่นกเขาได้เลย
เอาบรรยากาศสักหน่อย นะนั่นวิ่งไปเลยนะ อ๋อคุณยายอยู่นู่นนะ
คุณยายเศรษฐีไง
คุณยายเศรษฐี
คุณยายนวลจ้า มีปัญญากินหรอกนี่